ค่ะเอ่อถามคุณชาตรีให้พูดถึงการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้างอะไร
นักชกเป็นยังไงบ้างนักชกคนมาชมกัน
อ๋อก็ไอ้ไอ้ไอ้อยากบอกทุกคนนี่จะเป็นรายการใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยร้อยเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกไทยส่วนร้อยเก้าสิบห้าประเทศ แต่สิ่งที่สำคัญมากคู่เอกนะสองคนนี้เจ็ดสิบรุ่นเจ็ดสิบกิโล กติกาอะไรก็ได้ เขาเป็น the best striker เจ็ดสิบกิโลร้อยเปอร์เซ็นต์เขาชนะใครก็ได้สองคนนี้ ทุกกติกานะไม่ไม่ใช่กติกากติกามวยไทยคิกบ็อกซิ่งหรือว่าคาราเต้หรืออะไรก็ได้ นี่เป็น the, the best of the best และ สิ่งที่ผมดีใจมากคือแบบเป็นคนไทยสองคน และทั่วโลกจะจะจะมอง แต่ไฟต์นี้สำคัญมากนะสำหรับซุปเปอร์บอนเขาจะเป็นแชมป์สองกติกาเปล่า อันนี้มันแบบ สำหรับเป้าหมายความหมายของเขาชีวิตของเขานี่เป็น วันศุกร์เป็นวันที่สำคัญมากที่สุดใน ชีวิตของซุปเปอร์บอน และตะวันฉายเขาต้องโชว์ทุกคน เขาเป็น the best of the best ในมวยไทยหรือเปล่า เขาต้องโชว์ทุกคนครั้งเขาชกปีก็ปีที่ก่อนครั้งที่แรกมันมันแน่นมากมันสูสีมาก เขาใครใครพัฒนาขึ้นมากกว่า ทุกคนอยากรู้นี่
เอ่อคุณชาตรีครับเอ่อเมื่อกี้ตะวันฉายเขารู้สึกบอกว่า
ครับ
อยากจะขอโอกาสชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งบ้าง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจสนใจไอ้บอกแล้วทุกคนสองคนนี้เป็น อะไรกติกาอะไรก็ได้สำหรับมวยยืนนะเขาจะเขาเป็น the best of the best ของคนมีโอกาสมีโอกาสสนใจสนใจ เพราะว่าความจริงแฟนๆทั่วโลกอยากดูด้วย
คุณชาตรีครับมวยคู่นี้มวยคู่เอกนะฮะตะวันฉายกับซุปเปอร์บอนเนี่ยชกมาแล้วทีหนึ่งเราเห็นกันแล้วนะครับในมุมมองชาตรีมองว่าครั้งนี้เจอกันเนี่ย มันจะแตกต่างจากครั้งที่แล้วอย่างไรครับ
โอเคสองคนเอ่อเป็นมวยฝีมือมวยฉลาดมาก fight ไอ คิว ฉลาดมาก ผมว่านะสองคนเขาเตรียมตัวแบบเซอร์ไพรส์หน่อย มันไม่ไม่เหมือนปีที่ก่อน โอเคอ่าตะวันฉายเขาจะอาวุธอาจจะคมกว่า แต่ซุปเปอร์บอนเขาเขาเป็นอ่า จะฉลาดมาก และเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยนทุกทุกทุกไฟต์เขาจะเปลี่ยน และสิ่งที่อันตรายมากคือเตะเตะเตะก้านคออ่าตางข้างข้างซ้ายมันดูไม่ออกเลย อันนี้มันอ่าผมว่านะ ถ้าเกิด ใครประมาทนะจะโดนน็อก มีสิทธิ์น็อกเยอะ เพราะสองคนเป็นแบบ มีพลังน็อก knockout power จริง ๆ และเร็วมากด้วยสองคน ถ้าเกิดประมาทนิดเดียวแล้วว่าแบบดูไม่ออกชัด โดนน็อก
และในคู่ของนาบิลกับริโกเนี่ยในมุมมองของชาตรีความน่าสนใจหรือจุดน่าสนใจมวยคู่นี้อยู่ไหนครับ
โอเค นิโก มีหมัดและพลัง และหุ่นแบบโอ้โหแบบฟิตมากเลย และตัวใหญ่มาเริ่มมันมันไม่รู้มันเป็นเอ่อแบนตัมเวทได้ยังไง แต่นาบิลมันมันหกฟุตสี่ใช่ไหมมันมัน มันมวยแบบไม่ค่อยไม่มีคนเล่นเล่นเล่นเชิงกับ รุ่น แบนตัมเวทอย่างนี้ ก็มันมันดูยากดูยากมากจริงๆ ถ้าเกิดนาบิลใช้เข่าตอนเวลานิโกเข้ามาเขาชนะได้นะชนะน็อกได้ แต่ถ้าเกิดนิโก ใช้เจาะยางแล้วก็ หมัดในลำตัวแล้วว่า overhand right ในหน้า นิเอ่อนาบิลมีสิทธิ์โดนน็อกด้วยนะสองคนโดนมีสิทธิ์โดนน็อกมีสิทธิ์น็อกด้วย มันมากคู่มันมาก
ขอฝากนิดนึงครับขอถามรายการในงานนะครับนี่คนสนใจมากครับทาเครุกับรถถังในมุมมองชาตรีคิดว่าไงครับ
อ่าสองคนเป็นมวยมวยหมัดมวยบู๊สองคนชอบแลกกัน แต่สำหรับผมนะ ผมดูออกว่ารถถังมันเขาทุกคนนึกว่าเขาเป็นมวยหมัดอย่างเดียวแต่เขามวยฝีมือเขาไม่ค่อยโดนนะ ตอนเขาทำมวยไทยไม่มีศอกไม่มีใครไม่ไม่ไม่โดนอะไรและเขาโดนเยอะเขาเขาออกอาวุธเยอะและโดนด้วย ไอ้ทาเครุทาเครุเก่งมากแต่มันและและทนมาก แต่เขาโดนหลายตอนตอนเขาชกกับซุปเปอร์เล็กเขาโดนแบบเจาะยางประมาณหกสิบครั้ง ไม่ใช่เจาะยางแบบ เล่นๆนะเจาะยางเต็มที่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ป้องกันหกสิบครั้งได้ยังไง อันนี้เป็นเอ่อ ใจใจญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์บูชิโดสปิริตจริงๆทาเครุอันตรายมากอันตราย ไม่แตกไม่แตก หัวใจไม่แตก
เอ่อก็ความพร้อมผมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับรอบนี้แล้วก็มาดีกว่าไฟต์ที่แล้วแน่นอน
ครับ ก็เกินร้อยครับ ไฟต์นี้คิดว่าสนุกแน่นอนครับ
จะไปถามท่านก่อนครับว่าบทสรุปของไฟต์นี้มัน ในมุมมองตัวเองมันไม่ได้ เริ่มจากการก่อนนี้เลย
ก็ผมเพื่อผมเหรอ ผมดูแล้วน่าเกมระยะยาวแต่ถ้าใครพลาดพลาดแค่วินาทีเดียวคือว่ามีโอกาสรับได้ครับ
ก็เหมือนกันครับเพราะว่าผมมองว่าผมกับกันเป็นมวยที่ถ้าจะเอาชนะน็อกกันเอ่อก็ไม่ง่ายครับเพราะว่าต่างคนต่างไหวพริบปฏิภาณดีแต่ว่าถ้าเกิดมีโอกาสก็จะเอาน็อกให้ได้เหมือนกันครับแต่ว่า ถ้าน็อกไม่ได้เกมห้ายกผมก็พร้อมที่จะสู้ห้ายกแน่นอน ก็เข็มขัดเอ่อมวยไทยเส้นนี้มันเป็นความฝันสูงสุดของชีวิตแล้วครับเพราะว่าผมจะเป็นเอ่อนักสู้ที่เอ่อได้แชมป์สองกติกาทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งนั่นคือจุดหมายสูงสุดของการเล่นกีฬาของผมครับ
มีใครถามอะไรไหมคะ
ถามอันดาเด้คำถามเลย
อ๋อ
ที่ผ่านมาที่ผ่านมาเป็นการ เรื่องการเรียนย้ำเหมือน
มันไม่ดีนะ
เรื่องการชั่งน้ำหนักที่ผ่านมาเนี่ยมีการตรงนี้ครับหรือการเรียนย้ำเหมือนว่าวันเนี่ยจริงกันเรื่องนี้
ไอ้กลัวจริงๆ เพราะว่าคือแบบเอ่อเรื่อง sport science ใช่ไหมเอ่อนักมวยคนไทยส่วนใหญ่มันไม่ไม่ไม่ใช่ระดับระดับโลก แต่ความจริงทุกนักมวยที่นี่นะแบบระดับโลกจริงๆ แบบ best of the best ผมว่าไม่มีไม่ไม่มีปัญหาเอ่อชั่งน้ำหนักผมว่านะ ขอร้อง <laughs> พอทุกคนสนใจสนใจมาก ทุกคู่
อันดาเด้ สักคำถามครับตัวอันดาเด้เองสนใจจะกลับไปต่อย คิกบ็อกซิ่งไหมครับ
Just one question for Fabricio. Um, are you interested in taking another fight?
Uh, right now, I'm uh, very. I want to stay focused in M M A, but uh, if it, in the future, if I get opportunity and it's the right time, I will take it.
ตอนนี้อยากโฟกัส เอ็ม เอ็ม เอ ก่อนแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยมีโอกาสในจังหวะที่เหมาะก็อยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งค่ะ
Yeah, I still believe that Fabricio can be a multi-sport world champion. I really believe he has a talent, you know. Um, obviously, Haggerty at that time was is, is still dangerous and it's not a sleep sleepover, but uh, uh, Fabricio still has a talent to be a multi-sport champion, world champion.
ในแบบที่
มีใครถามอะไรอีกไหมคะ
ไม่มี
มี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 เปล่า
มีใครถามไหมคะ มีใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
โอเคโอเคครับ
ขอบคุณมาก
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์บอกแอดทีหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ และกิจกรรมดีๆ ในครั้งหน้าครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ